สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dino Dino ไดโนเสาร์นักแข่ง ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมด2แบบนะ แบบละ4สีก็คือมีรวมกันทั้งหมดก็มี4แบบด้วยกัน มีทีเร็กซ์2สีแล้วก็มีไทรเซราทอปส์อีก2สี มาเป็นแบบรถ บิ๊กฟุตนะ โอ้เนื้อดี เนื้อดีเป็นยางแข็งเลยตัวนี้ยางแข็งล้อก็ยางเหมือนกัน โอ้แสดงว่าแบบนี้ก็ต้องวิ่งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นไงใช่จริงๆรู้สึกว่าวิ่งด้านหน้าแล้วมัน ยกล้อด้วยนะเนี่ยนั่นไง เป็นยางนะครับมัน คือแบบมันก็เลยยึดๆหน่อยนะแต่วิ่งด้านหลังไม่มีปัญหาแต่วิ่งด้านหน้านี่รู้สึกว่าล้อมัน ยกสักหน่อยนะ ถ้าว่าสวยอยู่นะชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดู อีกแบบหนึ่งก็คือแบบสีเขียว ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เดะเลยนั่นแหละนะแต่ว่ามาเป็นแค่สีเขียวเท่านั้นเองรถก็เหมือนกันนะครับสีแบบเดียวกันเลย โอ้เป็นไดโนเสาร์ขับรถ ดูแปลกตาไปอีกแบบนะ นี้ โอ้ รู้สึกว่าวิ่งด้านหน้าแล้วมันยกล้อตลอดเลยนี่ไง ลานดีอยู่เหมือนกันนะ ก็น่าจะวิ่งได้ไกลเลยชุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู แบบต่อไปกันก็คือไทรเซราทอปส์ เป็นตัวสีฟ้า หัวโตๆตัวเล็กๆลักษณะเหมือน ลำตัวนี้จะเหมือนกับทีเร็กซ์เด้เลยแค่เปลี่ยนตรงส่วนหัวให้มันเป็นไทรเซราทอปส์เท่านั้นเอง สีฟ้าก็ดูสวยนะรู้สึกว่ารถนี้คนละสีนะเป็นสีออกลายทหาร นั่นไง วิ่งด้านหน้าแล้วมันยกล้อน่ะ แต่วิ่งด้านหลังไม่มีปัญหานะ อ่ะโอ้ยยกล้อแรงมาก อ่ะอีกทีนึง นั่นไงโอ้โห มันติดก็แค่วิ่งด้านหน้าเท่านั้นเองรู้สึกว่าแรงไป อ่ะมาถึงแบบสุดท้ายกันบ้าง แบบสีเขียว เหมือนกับเมื่อกี้เดะเลยนะ แต่ว่ามันเป็นแบบสีเขียวอมเหลืองมาเท่านั้นเอง ชุดนี้น่ารักดีนะ ขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ใช่ ขับบิ๊กฟุต นั่นไง แต่แปลกนะ วิ่งด้านหลังนี้ไม่มีปัญหาเลย แต่วิ่งด้านหน้านี้ยกล้อตลอด นั่นไง หรือเขาทำมาให้ยกล้ออยู่แล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจ ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ ชุดนี้นะ มีมาให้2แบบ แบบละ2สี ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับ อ่ะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ